สวัสดีครับ วันนี้แชมป์รถซิ่งนครสวรรค์ก็ เขาเรียกว่านำรถยอดฮิตที่สุดในตลาดตอนนี้
อ่ะ
อ่ะ มาดูกันรุ่นอะไร นี่
อุ้ย D-Max
D-Max คือตัวนี้เขาเรียกว่าเก่าแต่เก๋า
อุ้ย
นี่ในนามเขาเรียกว่า อ่า ในในวงการนะเขาเรียกว่า D-Max ข้าวหลามตัด
อ๋อ
นี
ไฟ่หลามตัดใช่ไหม
เป็นข้าวหลามตัดนี่ สีดำสวยๆแล้วดู
เฮ้ย มาทรงดูดิทรงดิ
คือทรงอ่ะ คือโคตรหล่อ คือคันนี้คือว่าสานฝันคือว่าสำหรับใครที่หารถยนต์ใช้งานสักคันหนึ่งกระบะนี่นะ
อ่ะโอ้ยางแน่นๆเลย
แม็กเดิมยางแน่นๆหนาๆเลยอ่ะ
แม็กเดิมอุ้ยทำแบบทำใหม่ให้มันดูนะ
คือแบบสวยอ่ะ คือแบบสวยๆเลยคือลายดูลายดิ
สานฝันว่าใครแบบอยากได้ D-Max แสนแสนกลางๆ
อ่ะ ก็คือว่าเขาเรียกว่าไม่เกินสองแสนบาท เอางี้ดีกว่า
อ่ะ
นี่ อ่ะ เป็นตัว Highlander ด้วย
อุ้ย
ข้าวหลามตัดไฮแลนเดอร์
เฮ้ยตัวสูงเนี่ย
ตัวสูงนะ ตัวสูงแท้นะมีกระไดนี่
อุ้ยโอ้โหแม่ง
อันนี้กระไดนะจากโรงงานดู
เออ
แล้ว
เฮ้ยแล้วมีลายด้วย
ลาย D-Max นี่ นี่
อุ้ย
อันนี้เป็น roll bar
มีรถ
ก็
แต่ง
เอางี้ว่าคือ อันเนี้ยเบิกมามือหนึ่งเลย นี่ ข้างบน
อุ้ย
ไว้ของได้อีกนะ คือว่าสายแคมปิ้งนะ
โอ้
ได้หมดเลยเนี่ย ไว้ของไว้แบบ คือบรรทุกหนักได้นะ คือว่า
อ่า
อ่ะ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูดีกว่านี่
อ่า test ดิ test ดิ
นี่นะ เดี๋ยวลอง test ให้ดูเลยดีกว่า ให้พี่ดูเลยว่า
เฮ้ย
นี่นะ คือว่ารองรับไหม นี่
เฮ้ย โอ้
นี่ครับ
เฮ้ย
ผมขึ้นเอง นี่คือรองรับน้ำหนักดู
เฮ้ย
เนี่ยโคตรเด้งเลยอะเด้งเลยอะเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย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 
รองรับน้ำหนักได้ไหม
แน่นอนว่ะ
เนี่ยพอแล้ว เดี๋ยว รีวิวต่อ
นี่เมนี้ กันศาสตร์ยังรอ D-Max
กันศาสตร์นี่คือ คือมาแบบว่าเดิมๆเลยนะกันศาสตร์นี่นะ
มีร่องรอยตามการใช้งานเนาะ
อ่ะก็คือ D-Max เนี่ย คือผมบอกได้เลยว่ากว่าจะหามา ให้พี่ๆได้นะ
เฮ้ยพูดถึง
คือแล้วสภาพแบบเนี้ย
ไปออกรถใหม่แบบว่าโอ้ยเสียดายเนาะไปกล้าลุยกล้าอะไรเนาะ
อ่ะเอาแบบนี้ไปเลย
นี่แสนกว่าบาทเลย
แสนก็บาทอ่ะ
ขนของได้แล้วที่ไหนก็ซ่อมได้ด้วยฮะ
คือว่าและอย่างนะ ขับไปใครจะมาชนเรานะ
โอ้โห
นี่นะพี่ๆใครจะมาชนก็ดูนะพี่ๆว่าเหล็กความหนาเนี่ยนะ
โอ้ย
กันชนท้ายเบิกใหม่มือหนึ่ง
อุ้ยอันนี้ไม่ใช่โฟนะบอกก่อนเนาะ
นี่ ไม่ใช่โฟไม่ใช่โฟก็เป็นการติดทำลายนะ
โอเค ให้ดูเท่ๆเฉย
ให้ดูเท่ๆมีทรงแต่ว่ารถเนี่ย
ให้ดูเก๋าให้ดูเก๋า อุ้ย
คือเป็นตัวสูงแท้
อ่า อุ้ยแล้วผมชอบ
สีดำแล้วแบบ
roll bar แล้วแต่งให้คือแบบ
คือมันทรงเนี้ยพี่ๆว่า
แม่งเก่าแต่เก๋าว่ะเออ
เก่าแต่เก่าอะเอาดิ
ไอของจริงว่ะ
ขับไปที่ไหนนะ
เออ
ผมกล้าพูดได้เลยว่า มีแต่คนมอง
อ่ะ
อ่ะ เอางี้ดีกว่า อย่างเงี้ย
เออ
คือเข้าไร่เข้าสวนคือยางเนี่ย
อ่ะ
พร้อมเลยนะคือพร้อมลุยได้เลย
เออ เออ
คือว่า อ่ะ ไปขับทางดินทางอะไรคือได้หมด
อุ้ย
มาแล้วก็
แม่งอย่างได้อ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพาพี่ๆดูภายในก่อน นี่
อันนี้เล่มพร้อมโอนป่ะ
นี่มีเล่มครบโอน
ภาษีขาดไหม
ภาษียี่สิบเอ็ดพฤศจิกาหกแปด
อุ้ยสิ้นปีไปเลย
สิ้นปี
เฮ้ยผมว่าแม่งเก่าอ่ะ
คือเก่าแต่เก๋าอะ
เฮ้ย เหมือนเหมือนเหมือนอันนี้หายไปอันนึงนะเนี่ยอะไรเนี่ยโครเมียมน่ะ
ก็อ่ะเป็นโครเมียมก็ถ้าเกิดว่า
เอางี้ได้ป่ะถ้าลูกค้าเอาเบิกเบิกให้ใหม่ได้ป่ะ
อ่ะเบิกให้ใหม่เลยหนึ่งชิ้น
เบิกทั้งชุดเลยนะทั้งชิ้นเลยนะ
อ่ะเอาไปให้ทั้งชิ้นเลย
อุ้ย ต้องอย่างนี้ดิ
คันนี้นะเอกลักษณ์เนี่ยสำหรับเขาเรียกว่าข้าวหลามตัดเนี่ยคือเดี๋ยวให้พี่ๆชมเขาเรียกว่าไม้เนี่ยมันจะเวลาเปิดสวิตช์เนี่ยไม้มันจะกวาดอ่าเดี๋ยวให้พี่ๆชม
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า อ๋อ
ดูว่า
ภายในเป็นไงเบาะหนังปะ
นี่เบาะหนัง
อุ้ยเก็บรายละเอียดหมดแล้วอ่ะโคตรกิ๊บเลยอ่ะ
อ่ะให้พี่ดู
ดูดิ โอ้โห
นี่นะพร้อมใช้เลย
โอ้โห
นี่ พร้อมใช้นะเขาเรียกว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างพี่ๆไม่ต้องห่วงแน่นอน
อุ้ยสะอาดอยู่นะ พังแน่นอนเรื่องไง
อือไม่พังดีแน่นอน
เอาไว้พังดีแน่นอนนะ
นี่ให้พี่ดูเลย
ไหน
นี่ไม้มันจะนี่นี่รุ่นนี้เป็นอย่างนี้นี่เอง
อ๋อ ไม้วิ่งเท่าไหร่สองแสนหก
สองแสนหกอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่อง
โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมดู detail รายละเอียด
คือให้พี่ดูแบบว่า คือแบบอ่ะให้สภาพแบบอย่างนี้เลยนะ
หุ้ยคอนโซลใหม่กิ๊บเลยอะ
เดี๋ยวถ้าเกิดพี่ๆใครอ่าเขาเรียกว่าอะไรชอบหรือพร้อม นะก็เดี๋ยวทำความสะอาดอะไรให้ใหม่หมด
อุ้ย
เนาะ
เฮ้ยมันก็สะอาดดีนะแบบไม่แบบ
อ่าแอร์เย็นเพลงเพราะตามสไตล์เลย
เฮ้ยอันนี้เปลี่ยนให้ได้ไหมเนี่ยเนี่ย
อันนี้ก็อ่ะเดี๋ยวเบิกให้ใหม่เปลี่ยนให้ใหม่เลย
อ่าเบิกใหม่นะโอเคต้องอย่างนี้ดิ
อ่ะมาฟังเสียงเครื่องกันนะ
อันนี้เป็นกระจกไฟฟ้า
กระจกไฟฟ้าคู่
โอเคอันนี้เครื่องอะไร
คันนี้เป็น D-Max เครื่อง สามจุดศูนย์
อ๋อสามพัน
สามพันนะ
จัดไป
คือพร้อมเลยคือแล้วผมบอกได้เลยว่า สามพัน เนี่ยเดินทางไกลโคตรประหยัด
ประหยัดไหม
โคตรของโคตรเลยแหละ อ่ะฟังเสียงเครื่องนะ
อุ้ยสตาร์ทเหรอเนี่ยโคตรเงียบเลยเดินทางไกลประหยัดเดินทางใกล้ก็กินกว่า สองจุดห้า หน่อย
อ่ะก็ถามว่าอัตราการกินน้ำมันเนี่ยผมจะบอกให้พี่เลยบางบางคนบางท่านคือว่าไปฟังเขาพูดเอางี้ดีกว่าไปฟังเขาพูดมาว่ากินน้ำมันผมว่าไม่จริง
อ่ะ เออ
ไม่กินน้ำมันคือมันอัตราการกินน้ำมันนะมันอาจจะแบบ อาจจะกินกว่ากันแต่มันไม่มาก
อ่า
นี่มาดู
มันกินกว่าสองพันห้าอยู่แล้วแหละอุ้ย
มันกินกว่าอยู่แล้วมันเครื่องสามพัน
ทำไมเครื่องเงียบกิ๊บเลยอ่ะ
เงียบๆนิ่งๆเลยอ่ะ
เน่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 
อ่ะดู
สติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่นะ
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้โห รถกี่ปีแล้วเนี่ย
โหดู
แน่นอนว่ะ
คือให้ให้พี่ดูได้เลยเนี่ยสวยๆเลี่ยมๆเลย
อืม โอ้โห
ก็ถ้าเกิดใครเขาเรียกว่าใครซื้อนะให้พี่นะ
เฮ้ยเครื่องโคตรเงียบ
เงียบจริงๆเพราะว่า
อันนี้ยังไม่ล้างห้องเครื่องใช่ไหม
ยังไม่ได้ล้างก็เดี๋ยวใครซื้อเนี่ยก็คือจัดการล้างทำความสะอาดให้เลย
ว่าแล้ว โคตรสกปรกเลยไหนดึงนี่ดึงนี่เก่ารถเก่ามีควันนะ
อ่าดูนะ นี่ เฮ้ย
เฮ้ย ใช่หรือ
ใส่ไปเนี่ย
เฮ้ยใช่ว่ะไม่มีควันเลย
เฮ้ย
โอ้ น้ำดันเปล่า
มันรถเก่านะ
รถเก่าน้ำดันนะน้ำชอบดัน
ไม่มีนะไม่มีน้ำดันนะ
ไม่มีน้ำดันนะ
คือความร้อนเนี่ยปกติ เครื่องเกียร์ช่วงล่างความร้อนเดินทางไกลพร้อมแน่นอน
โอเคเอ้ยนี่อันนี้หาน้ำมันเครื่องแล้วนี่ใช่ป่ะ
คันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่แล้ว
อุ้ย
เอาแล้ว
นี่มีกระป๋อง
ให้พี่ดูเลย
กระป๋องเปลี่ยนให้ได้ไหมเนี่ยมันเก่าจังผมไม่ชอบอ่ะเนี่ยเก่าๆดูดิอะไรเนี่ยโอ้
กระป๋อง เปลี่ยนให้พี่ใหม่ไปแล้วก็ เปลี่ยนเป็นน้ำหล่อเย็น
อ่าโอเคอันนี้
เปลี่ยนน้ำหล่อเย็นใหม่
อันนี้ต้องเปลี่ยนนะ
อ่ะเปลี่ยนให้พี่ใหม่ไป
เก่าเก่า ดูดิเนี่ยอะไรคราบอะไรอ่ะอันนี้คือแบบให้ดูเรียวๆเลย
ให้ดูเรียวๆไปเลยก็เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะพี่ๆนะ
นี่ ดูความแห้งของเครื่องยนต์
อ่ะดูของ
อันนี้นี่ไม่มีอุด อี จี อาร์ ไม่มีอะไรนะเดิมๆเลย
คือเครื่องเดิมๆจากโรงงานก็คือยังไม่ได้อุด
ไม่ไม่เคยแต่งเลย
อี จี อาร์ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรเลย
เออ
เดิมๆแน่นอน
โอ้โหดูดิ
เดี๋ยว
นี่
พี่ๆมา
อ่ะดับดิไหนดูดิดูดูห้องเครื่องไม่มีความเยอะ
ไอ้ D-Max เนี่ยอ่ะให้พี่ๆดูแบบเต็มเต็มตาไปเลยดีกว่าเพราะว่า D-Max กว่าเราจะมาเนี่ยคือว่าหายากคือว่าให้พี่ดูไปเลยเต็มเต็มตาไปเลยดีกว่า
ดูดิ แห้งๆเลยดูดิ
แห้งๆเลยอะ
อ่ะดูคราบกาวซีเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ
คือคันนี้นะไม่ว่าจะเป็น อี จี อาร์ เกี่ยวอะไรกับเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่ะ
คือว่าเดิมๆจากโรงงานเลย
อุ้ยแล้วแม่งแห้งจัดดูดิ
แห้งๆ
เนี่ยอยากย้ายห้อยเลยอะดูดิ
แบบว่า อือหือ
เนี่ยอยากย้ายห้อยเลยอะ
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดพี่ๆมาซื้อแล้วไม่เห็นยักษ์ใหญ่เนี่ยแสดงว่าล้างอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้ยังไม่ล้างเนี่ยดู
ยังไม่ได้ล้างยังไม่ล้าง
ดูดูความแห้งของเขาดิยังไม่ล้างนะดูดิ
นี่
อ่ะดูฝั่งนี้บ้างดิอ่ะ
ให้พี่ดู
ดูดิอ่ะเนี่ยคราบแบบว่าคราบแบบโอ้โหถ้าเป็นพระก็เป็นสมเด็จอะ
อ่ะ
ดูดิ
ดูเป็นคราบเก่านะ
ไม่มีคราบน้ำมันเลยอะดูดิ
อ่ะให้พี่ดูได้เลย
แต่มันมีบ้างเล็กน้อยเนาะ
อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆ
เนี่ยดูดิอ่ะดูข้างล่างอ่ะดูข้างล่างน่ะ
อ่ะ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยแต่ถามว่า
โอ้โห
เครื่องเกียร์ช่วงล่าง
เป็นไง
ดีแน่นอนครับ
แน่นอนนะ
อ่ะแน่นอนครับพี่พี่
โอ้และลายแล้วก็หล่อขนของก็ดี
คือคันนี้นะ
เนี่ยแบบว่าแบบไม่ต้องมีเงินเยอะหรอกแบบว่ามีแบบเงินอยู่สองแสนกว่าบาทก็สามารถซื้อได้เพราะเราขายแค่ไม่ถึงสองแสนปะ
คันนี้นะ D-Max ปีศูนย์แปดข้าวหลามตัด
อ่าอ่าอ่า
เอาไปเลย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
อุ้ย
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนี่
อุ้ยเดี๋ยวดูดู
ก็สำหรับถามผมนะ
อ่ะ
เนี่ยไม่เกินสองแสน
เออ
แล้วได้รถแบบเนี้ยคือว่ารถเนี่ยผมจะบอกได้เลยว่าบอกกับพี่ๆอาจจะถ้าเกิดมีคลิปไหนที่ผมนึกได้นะอยากจะบอกว่าพี่ๆดูแลรักษาคือถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบ
อ่ะ
คือมันจะอยู่กับเราไปอีกยาวนาน
อุ้ยแล้วรถแม่งส่งได้ด้วยดิ
ก็ดูดินะอ่ะ โอ้โห แล้วแบบเนี้ย
อุ้ย แม่ที่เราใส่ล้อเดิมเพราะว่าเรา
แต่ว่าเอาจริงๆนะไปเข้าไร่เข้าสวนนี่คือไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือไปได้เลยอ่ะพร้อมลุยได้เลยอ่ะ
ที่ใส่ล้อเดิมเพราะว่าไม่อยากให้ล้อมันล้นใช่ไหม
ไม่อยากให้ล้อมันล้นคือว่าให้ล้อมันคือว่าเดิมๆสวยๆไปอย่างเงี้ยอ่ะพี่ๆก็คือว่าคันนี้นะพร้อมใช้งาน เอาไปใช้งานได้เลย
โอเค
อ่านี่ให้พี่ดูคือแบบมันโหดจริงๆอันเนี้ย
อุ้ย โอเคโอเค
เนี่ยแล้วพี่ดู
จัดไป
ใครที่หา D-Max นะผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดพร้อมพร้อมนะพร้อมหมายถึงว่าเออ พร้อมซื้อแล้วก็คือโทรมาหาผมได้เลยนะวิดีโอคอลดูรถอีกรอบหนึ่งก็ได้อ่ะ คือคันเนี้ย ไม่ใช่แบบว่ากว่าจะผมจะหามาได้ก็ ใช้เวลานะใครที่สนใจก็พี่ๆสามารถมาดูรถที่นี่ได้เลยนครสวรรค์หรือ จะมัดจำหรือจะยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับก็ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า ห้า เก้า สอง สี่ หนึ่งอ่ะผม บอกอีกรอบนึงผมลืมลืมลืมแจ้งไปก็คันเนี้ย ราคาหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเนี่ย
อ่ะ
ผมก็คือคันเนี้ย ผมรวมโอนให้ไปเลยนะ
โอ้ยลงโอนให้ด้วยเปลี่ยนชื่อให้เลย
รวมโอนให้ไปเลยก็คือเป็นโปรโมชั่นไปเลยนะครับ
อ่ะ โอ้โห
โอ้โหใครหา D-Max อยู่นะนี่ดู ให้เห็นเต็มๆไปเลยเครื่องเงียบๆเดิมๆเครื่องเกียร์ช่วงล่างจบแน่นอนโอเค
โอเค ภายในสวย
ก็วันนี้สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับก็โทรมาได้เลยนะครับผมนั้นวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
อ่ะ ครับผม